สวัสดีครับ ตัวนี้ครับเป็นแตรนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ เป็นของแท้นะครับ แตรของแท้จากญี่ปุ่นนะครับ นี่นะครับ พวกมิซูบ้านะครับ มิซูบ้าแท้ญี่ปุ่นครับ นี่มิซูบ้าครับแท้ญี่ปุ่นนะครับ นี่ตระกูลเดียวกันครับมิซูบ้าโลโก้มันหายไป แท้ญี่ปุ่นครับเนี่ยตระกูลมิซูบ้าของแจ๋วๆงั้นครับ นี่ครับ Made in Japan แท้ครับ แล้วก็มีเป็นพวกบอสนะครับ Made in Spain นะครับ มีหลายยี่ห้อนะครับ หลายยี่ห้อนี่เลย Made in Japan นะครับ ครับ ของแท้ๆอันนี้ ตัวนี้ เดี๋ยวนะ ดูก่อนว่า Make in อะไร โอ้ อิตาลีครับ อิตาลี ตัวนี้ไม่อิตาลีครับ แต่เราของนำเข้าทุกตัวนะครับ นี่สเปนครับ สเปน ไม่มีของไทยครับ ของแท้ทุกตัวครับเนี่ย Made in Japan ครับนี่นะครับ มีอีกเยอะนะครับ มีเยอะกว่าเท่าที่เห็นนะครับ พอดีอยู่ในโกดังอีกเยอะแยะเลยนะครับ อันนี้มารีวิวให้ดูเป็นเบื้องต้นนะครับ ใครสนใจนะครับ เรามีบริการจัดส่งนะครับ จัดส่งทุกคู่ครับ จัดส่งให้ทุกคู่นะครับ ลองเสียงนะครับ แล้วก็จัดส่งให้เลยนะครับ ใครสนใจก็ทักมาครับ 085-1087093 แป๊ะอะไหล่ยนต์ปราจีนครับ ขอบคุณครับ